ประกาศิตราชามังกร บทที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ข้อห้าม ในขณะที่เฉินผิงกำลังต่อสู้กับผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณอย่างดุเดือด การต่อสู้ก็กำลังเกิดขึ้นในที่อื่นๆด้วยเช่นกัน จอมมารเมฆแดงแปลงร่างเป็นร่างปีศาจสูงร้อยฟุต มีสามหัวหกแขนถืออาวุธปีศาจหกชิ้นต่อสู้กับผู้อาวุโสปีศาจกระดูกแห่งสำนักวิถีชั่วร้าย หลินเฟิงและซือเมื่องอยืนหันหลังชนกัน ต่อสู้กับเหล่าผู้ฝึกฝนวิชาจากสำนักวิถีชั่วร้ายนับสิบคน ลูกธนูของหลินเฟิงไม่เคยพลาดเป้า แต่ละลูกฆ่าชีวิตคนส่วนฉีเมื่องอใช้ค้อนคู่ของเขาราวกับเทพแห่งสงคราม ทุกศัตรูที่เข้ามาใกล้จนแหลกละเอียด อย่างไรก็ตามจำนวนคนจากสำนักวิถีชั่วร้ายมีมากเกินไป และพวกเขาทั้งสองต่างก็มีบาดแผลมากกว่าสิบแห่งทั่วร่างกาย เต็มไปด้วยเลือด ปราการป้องกันของศาลาเพลิงดินกำลังใกล้พังทลายภายใต้การโจมตีของเหล่าผู้ฝึกฝนจากหอวิถีชั่วร้ายนับร้อยและวิญญาณอาฆาตนับไม่ถ้วน ปราการป้องกันเต็มไปด้วยรอยแตกและอาจแตกสลายได้ทุกเมื่อ ท่านผู้เฒ่าเราทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ศิษย์คนหนึ่งของสำนักธาตุดินและไฟล้มลง ไอเป็นเลือดและอาคมก็มืดลงไปอีก ผู้อาวุโสเหยียนซินกัดฟันหยิบแผ่นหยกสีแดงออกมาบดขยี้ มันคือสัญญาณขอความช่วยเหลือฉุกเฉินจากศาลาเพลิงดิน แต่ที่นี่อยู่ไกลจากเมืองเพลิงแดงมากเกินไป และกำลังเสริมไม่สามารถมาถึงได้ในเวลาอันสั้น หยุดก่อน ท่านผู้เฒ่าเหยียนซินคำราม เราจะตายที่นี่ไม่ได้ แต่ความเป็นจริงนั้นโหดร้าย แชะ กลุ่มพลังลึกลับแห่งธาตุไฟโลกได้แตกสลายลงในที่สุด เหล่าผู้ฝึกฝนพลังชั่วร้ายหลายสิบคนและวิญญาณอาฆาตนับร้อย ราวกับฉลามที่ได้กลิ่นเลือดแห่กันเข้ามาและจู่โจมเหล่าศิษย์สำนักดินเพลิงและรถม้า เสียงกรีดร้องดังขึ้นต่อเนื่องกัน เพียงพริบตาเดียว สิบสาม คนจากสำนักดินเพลิงก็ถูกสังหารโดยผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้าย และอีกสองคนถูกวิญญาณอาฆาตเข้าสิงและกลายเป็นศพเดินได้ ฮั่วหลิงเอ๋อตกเป็นเป้าหมายของสองนักบวชสำนักเต่าชั่วร้ายที่รู้ถึงตัวตนพิเศษของเธอและต้องการจับตัวเธอไปทั้งเป็น เจ้าหญิงระวังตัวด้วย หอย่าเหลียวยืนอยู่ตรงหน้าเธอชักดาบยาวสีแดงฉานออกมาและเข้าต่อสู้กับขุนนางทั้งสอง แต่พฤติกรรมของเหยียนหลี่นั้นแปลกประหลาด ดูเหมือนเขาจะต่อสู้อย่างสุดกำลัง แต่ฝีมือการใช้ดาบของเขายังขาดไปเพียงเล็กน้อย และเขาไม่สามารถทำร้ายศัตรูได้อย่างแท้จริง เขาหลบหลีกการโจมตีจากสองผู้ช่วยสำนักวิถีชั่วร้ายได้อย่างหวุดหวิดเสมอ หรือไม่ก็ถูกศิษย์สำนักดินเพลิงคนอื่นๆสกัดกั้นโดยบังเอิญ ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือดเฉินผิงเหลือบไปเห็นฉากนี้โดยบังเอิญ และในใจเขาก็เต็มไปด้วยความสงสัย อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเขาไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องนั้น เพราะผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณได้ฟื้นตัวและโจมตีอีกครั้งแล้ว เด็กน้อยเจ้าทำให้ผู้อาวุโสท่านนี้ประหลาดใจจริงๆ ผู้เฒ่าโลหิตวิญญาณเช็ดเลือดที่มุมปาก ดวงตาของเขายิ่งโลภมากขึ้น แต่แค่นี้ก็พอแล้ว เปิดใช้งานอาคมกลืนกินวิญญาณหมื่นตนด้วยพลังเต็มที่ เขายกมือขึ้นสูงและท่องคาถาที่ไม่ชัดเจน กลุ่มอักขระสีเขียวอ่อนที่เรียงรายอยู่ทั่วหุบเหวฝังศพมังกรพลันส่องประกายเจิดจ้า และอักขระทั้งหมดก็ลุกเป็นเปลวไฟพร้อมกัน ใจกลางของกลุ่มวัตถุนั้นปรากฏทรงกลมแสงสีเขียวน่าสยดสยองขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสามจาง ภายในนั้นมีใบหน้าผีบิดเบี้ยวจำนวนนับไม่ถ้วนกำลังคร่ำครวญอยู่จางๆ ราชาปีศาจผู้กลืนกินวิญญาณจงปรากฏตัว ผู้เฒ่าโลหิตวิญญาณคายแก่นแท้แห่งโลหิตออกมาเต็มปาก ซึ่งหลอมรวมเข้ากับทรงกลมแห่งแสง คำราม ลูกบอลแสงระเบิดออกและปีศาจราชาขนาดยักษ์สูงสิบฟุต มีสามหัวหกแขนใบหน้าสีฟ้าและเขี้ยวแหลมคมก็ปรากฏออกมาจากลูกบอลแสงนั้น ราชาแห่งวิญญาณลืมตาทั้งหกขึ้นพร้อมกัน สายตาสีเขียวอ่อนของเขากวาดมองไปทั่วทุกคน ทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดแสบร้อนในจิตวิญญาณ ราวกับว่ากำลังถูกดึงออกจากร่าง นี่คือท่าสังหารที่ทรงพลังที่สุดของรูปแบบกลืนกินวิญญาณหมื่นอสูร โดยใช้พลังของวิญญาณหมื่นตนเพื่อรวมพลังราชาวิญญาณ โดยมุ่งเป้าไปที่วิญญาณโดยเฉพาะ แม้แต่ผู้ฝึกฝนระดับเซียนเก้าก็ยังอาจได้รับความเสียหายต่อจิตวิญญาณหากถูกสายตาของราชาปีศาจจ้องมอง ราชาปีศาจยกแขนทั้งหกขึ้นพร้อมกัน และลำแสงสีเขียวน่าสะพรึงกลัวหอกลำพุ่งเข้าใส่เฉินผิง นั่นเป็นการโจมตีทางจิตวิญญาณล้วนๆโดยไม่สนใจการป้องกันทางกายภาพและโจมตีตรงไปยังจิตวิญญาณ สีหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ในจังหวะสำคัญนั้นกระดิ่งลายมังกรบนหน้าอกของเขาก็ลอยออกมาเองโดยอัตโนมัติและลอยอยู่เหนือศีรษะของเขา แค่ลง เสียงระฆังอันไพเราะดังขึ้นและระฆังลายมังกรก็เปล่งแสงสีทองอ่อนๆโอบล้อมเฉินผิงไว้ ท่ามกลางแสงสีทองสามารถมองเห็นมังกรตัวจริงเคลื่อนไหวอยู่รางๆก่อตัวเป็นกำแพงแห่งจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ลำแสงวิญญาณทั้งหกพุ่งชนแสงสีทองก่อให้เกิดความสว่างจ้าจนแสบตา แต่สุดท้ายก็ถูกสกัดกั้นไว้ ระฆังลายมังกรสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและมีรอยแตกเล็กๆหลายรอยปรากฏขึ้นบนพื้นผิวซึ่งบ่งชี้ว่าระฆังได้รับความเสียหาย สมบัติล้ำค่าอีกชิ้นหนึ่งงั้นเหรอ ดวงตาของผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณเปลี่ยนเป็นสีแดงตกลง พวกมันทั้งหมดเป็นของฉัน เขาเปิดใช้งานอาคมอย่างบ้าคลั่งและแขนทั้งหกของราชาปีศาจก็แกว่งไปมาอย่างต่อเนื่องปลดปล่อยแสงวิญญาณออกมาดุจสายฝนที่กระหน่ำ ภายใต้การคุ้มครองของระฆังลายมังกรเฉินผิงแทบจะทรงตัวอยู่ได้แต่ใบหน้าของเขากลับซีดลงเรื่อยๆและเลือดเริ่มไหลซึมออกมาจากเจ็ดช่องของร่างกายแม้ว่าระฆังลายมังกรจะปิดกั้นแสงวิญญาณแต่แรงกระแทกก็ยังคงส่งผลกระทบไปถึงทะเลแห่งจิตสำนึกของเขา อีกด้านหนึ่งจอมมารเมฆแดงถูกล้อมโดยผู้อาวุโสปีศาจกระดูกและผู้ช่วยจอมมารแห่งสำนักวิถีชั่วร้ายสามคนร่างปีศาจของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล หลินเฟิงลูกธนูหมดและคันธนูของเขาก็พังเขาถูกเหล่าผู้ฝึกฝนวิชาชั่วร้ายจากสำนักวิถีชั่วร้ายฟันจนตายก่อนตายเขาได้จุดระเบิดยันระเบิดทั้งหมดบนร่างกายของเขาทำให้ศัตรูทั้งหมดตายไปพร้อมกับเขา ค้อนคู่ของฉีเมื่องอแตกกระจายร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือดแต่เขาก็ยังต่อสู้จนตายในที่สุดเขาก็ถูกแทงทะลุหัวใจด้วยหนามกระดูกของปีศาจกระดูกผู้เฒ่าและเสียชีวิตอย่างวีรชน เหล่าศิษย์ของสำนักดินเพลิงได้รับความสูญเสียอย่างหนักเหลือรอดเพียงห้าคนจากกว่าสิบคนทุกคนบาดเจ็บและถูกล้อมรอบด้วยผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้ายหลายสิบคนราวกับแกะที่ถูกนำไปเชือด ผู้อาวุโสเหยียนซินถูกล้อมโดยนักบวชจากสำนักวิถีชั่วร้ายสามคนแม้ว่าเขาจะสังหารไปได้หนึ่งคนแต่เขาก็ถูกอาวุธชั่วร้ายของอีกสองคนโจมตีเช่นกันทำให้เกิดบาดแผลลึกสองแผลที่หน้าอกจนเห็นกระดูกเขาอยู่ในสภาพใกล้ตาย ฮั่วหลิงเอ๋อได้รับการปกป้องจากเหยียนเหลียนและไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่เธอร้องไห้อย่างหนักเมื่อเห็นศิษย์คนอื่นๆล้มตายไปทีละคน ความสิ้นหวังเข้าครอบงำทุกคน เฉินผิงเราอาจจะตายที่นี่ก็ได้ จอมมารเมฆแดงส่งเสียงออกมาซึ่งเสียงนั้นอ่อนมาก เฉินผิงกัดฟันแน่นมองไปยังสนามรบอันน่าสยดสยองรอบตัวมองไปยังสหายที่ล้มตายมองไปยังผู้อาวุโสเหยียนซินที่ใกล้ตายและมองไปยังฮั่วหลิงเอ๋อที่กำลังร่ำไห้ เขาจะตายที่นี่ไม่ได้ ยังมีคำสัญญาอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับการเติมเต็ม ยังมีศัตรูอีกมากมายที่ยังไม่ถูกกำจัด อ่าเฉินผิงคำรามขึ้นสู่ท้องฟ้าเลือดและพลังอมตะหยดสุดท้ายของเขาลุกโชนอย่างบ้าคลั่ง ด้วยดาบปราบมังกรในมือขวาและผนึกมือในมือซ้ายเขาท่องคาถาเป็นภาษามังกรโบราณว่าด้วยโลหิตของข้าข้าขออัญเชิญวิญญาณมังกรด้วยชีวิตของข้าข้าขอเปิดประตูสวรรค์ ต้องห้ามโลหิตมังกรเผาผลาญสวรรค์ นี่คือวิชาต้องห้ามที่เฉินผิงได้รับสืบทอดมาจากสายเลือดมังกรทองซึ่งต้องเผาผลาญแก่นแท้และอายุขัยของตนเองเพื่อแลกกับพละกำลังที่เพิ่มขึ้นชั่วคราว ขณะที่ท่องคาถาเปลวไฟสีทองก็ลุกโชนรอบตัวเฉินผิง เปลวไฟเหล่านี้ไม่ใช่เปลวไฟธรรมดา แต่เป็นเปลวไฟโลหิตมังกรแท้ที่เกิดจากการเผาแก่นแท้มังกรทองของเขา บทที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า การบาดเจ็บรุนแรง หยุดพัก เฉินผิงกำดาบด้วยมือทั้งสองข้าง ผสานดาบปราบมังกรเข้ากับเปลวไฟโลหิตมังกรแท้ แปลงร่างเป็นออร่าดาบสีทองแดงที่ทะลุทะลวงฟ้าดิน ฟาดฟันลงใส่ราชาปีศาจและผู้อาวุโสโลหิตอย่างดุเดือด การฟาดฟันด้วยดาบครั้งนี้ทำให้พลังของเขาหมดสิ้นไป ราชาผีได้ยกแขนทั้งหกขึ้นเพื่อพยายามป้องกันตัวเอง หัวเราะ พลังดาบสีทองแดงเฉียบคมราวกับมีดร้อนตัดเนย ฟาดฟันร่างอสุรกายของราชาอสูรขาดเป็นสองท่อนจากหัวจรดเท้า พลังนั้นไม่ลดลงเลย มันพุ่งเข้าใส่ดวงวิญญาณโลหิตผู้เฒ่า สีหน้าของผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาถอยหนีอย่างบ้าคลั่งพร้อมทั้งเรียกสิ่งประดิษฐ์ชั่วร้ายป้องกันตัวสามชิ้นออกมาพร้อมกัน ปังปังปัง วัตถุศักดิ์สิทธิ์ชั่วร้ายทั้งสามแตกสลายไปทีละชิ้น พลังดาบอ่อนลงในที่สุดแต่ก็ยังแทงเข้าที่หน้าอกของผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณได้สำเร็จ พับ ผู้เฒ่าโลหิตวิญญาณคายเลือดสีดำออกมาเต็มปาก ทำให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่บนหน้าอกของเขา ซึ่งลากยาวจากไหล่ลงไปถึงท้องลึกจนเห็นกระดูกราวกับว่าเขาถูกควักไส้ เขากรีดร้องและกระเด็นถอยหลังไปกระแทกกับหน้าผาอย่างแรงลมหายใจของเขาหมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิง ผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณซึ่งรับผิดชอบการจัดวางรูปแบบได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่งผลให้รูปแบบกลืนกินวิญญาณอสุรกายไม่เสถียรในทันที ม่านแสงสั่นไหวอย่างรุนแรงและจุดอ่อนนอหอลายจุดปรากฏขึ้น ตอนนี้ เฉินผิงคำรามเสียงแหบพร่าบุกออกไป เขารวบรวมพละกำลังเฮือกสุดท้ายและพุ่งเข้าใส่จุดที่อ่อนแอที่สุดของปราการแสงในรูปแบบการจัดทัพ ปลดปล่อยดาบสังหารมังกรออกมาอีกครั้ง แชะ ม่านแสงถูกผ่าออกเหลือช่องว่างกว้างสามจาง ไป เฉินผิงตะโกนขณะหันหลังกลับ จอมมารเมฆแดงเป็นคนแรกที่ตอบสนอง เขาแปลงร่างกลับเป็นมนุษย์คว้าหัวใจเพลิงผู้เฒ่าที่กำลังจะดับ และรีบพุ่งไปยังช่องโหว่ ศิษย์อีกห้าคนของสำนักดินเพลิงก็ตอบสนองและรีบวิ่งออกไปปกป้องมู่หลิงเอ๋อเช่นกัน ดวงตาของเหยียนหลีวอวอนและหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เดินตามไป หยุดพวกมัน ปีศาจกระดูกผู้เฒ่าคำราม เหล่าผู้ฝึกฝนจากกวาดวิถีชั่วร้ายหลายสิบคนรีบมุ่งหน้าไปยังรอยแยกเพื่อพยายามปิดผนึกมัน ออกไปจากที่นี่ให้หมดทุกคน เฉินผิงยืนอยู่หน้าช่องโหว่ร่างกายเปื้อนเลือดราวกับเทพสงครามที่คลานออกมาจากนรก เขาถือระฆังลายมังกรไว้ในมือซ้ายและดาบปราบมังกรไว้ในมือขวา แม้พลังปราณของเขาจะอ่อนแอแต่ความมุ่งมั่นและความบ้าคลั่งในดวงตาของเขากลับสร้างความหวาดกลัวให้แก่เหล่าผู้ฝึกฝนวิชาในสำนักวิถีชั่วร้ายทั้งหมด ระฆังลายมังกรดังขึ้นอีกครั้งคลื่นเสียงแผ่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้เหล่าผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้ายประมาณสิบกว่าคนที่อยู่ด้านหน้าเลื่อนไหลออกจากช่องทั้งเจ็ดของร่างกายและกระเด็นถอยหลังไป ดาบปราบมังกรฟาดฟันอย่างไม่หยุดยั้งทุกครั้งที่ฟาดฟันจะฆ่าชีวิตไปหนึ่งคน เขายืนอยู่คนเดียวพร้อมดาบและกระดิ่งปิดกั้นช่องว่างและซื้อเวลาให้เพื่อนร่วมทางหนีไปได้ หนึ่ง สอง สามเหล่าผู้ฝึกฝนวิชาแห่งสำนักวิถีชั่วร้ายล้มตายราวกับข้าวสาลีที่ถูกเก็บเกี่ยวแต่บาดแผลของเฉินผิงก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันไหล่ซ้ายของเขาถูกแทงด้วยกระดูกงอกท้องด้านขวาถูกฟันด้วยดาบโลหิตและหลังของเขาถูกโจมตีด้วยอาวุธชั่วร้ายสามชิ้นทำให้เขาเต็มไปด้วยเลือด แต่เขาก็ไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว เฉินผิงฮั่วหลิงเอ๋อร้องออกมาด้วยความอยากกลับไปช่วยเขา เดิน โดยไม่หันศีรษะเฉินผิงตะโกนเสียงแหบพร่าว่าออกไปจากที่นี่ จอมมารเมฆแดงกัดฟันและดึงฮั่วหลิงเอ๋อออกมาจากช่องว่างอย่างแรงเหยียนเหลียนและศิษย์คนอื่นๆของสำนักดินเพลิงตามมาติดๆในขณะที่คนสุดท้ายวิ่งออกมาจากช่องว่างนั้นเฉินผิงก็ทนไม่ไหวอีกต่อไปเขาจึงคุกเข่าลงข้างหนึ่งใช้ดาบสังหารมังกรพยุงตัวไว้ไม่ให้ล้ม ฆ่ามันซะปีศาจกระดูกผู้เฒ่าคำราม เหล่าผู้ฝึกฝนจากกวาดวิถีชั่วร้ายที่เหลืออยู่ต่างพากันพุ่งเข้าใส่ เฉินผิงมองศัตรูที่กำลังเข้ามาใกล้รอยยิ้มเย็นชาปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เขายังมีไม้เด็ดสุดท้ายซ่อนอยู่ ระเบิดเขาจุดประกายไฟโลหิตมังกรที่เหลืออยู่ภายในร่างกายของเขา ตูมเปลวไฟสีทองอันน่าสะพรึงกลัวพุ่งออกมาจากใจกลางของเฉินผิงกวาดล้างไปทั่วบริเวณช่องว่าง เหล่าผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้ายหลายสิบคนที่รีบวิ่งเข้ามาถูกเปลวไฟล้อมรอบและกลายเป็นเถ้าถ่านในทันทีก่อนที่พวกเขาจะทันได้กรีดร้อง ปีศาจกระดูกผู้เฒ่าก็ถูกเปลวไฟเผาไหม้เช่นกันมันกรีดร้องขณะถอยหนีร่างกายครึ่งหนึ่งไม่เกรียม แรงระเบิดส่งเฉินผิงกระเด็นออกไปทางช่องว่างและกระแทกเข้ากับทางเดินบนภูเขาด้านนอก เฉินผิงฮั่วหลิงเอ๋อที่หนีไปยังที่ปลอดภัยได้แล้วรีบวิ่งกลับมาอย่างบ้าคลั่งและกอดเฉินผิงที่เต็มไปด้วยเลือดและหมดสติอยู่ จอมมารเมฆแดงตรวจดูอาการของเขาแล้วถอนหายใจโล่งอกเขายังมีชีวิตอยู่แต่บาดเจ็บสาหัสและต้องการการรักษาโดยด่วน เขามองเข้าไปในหุบเหวมังกรฝังศพช่องว่างในแนวป้องกันกำลังค่อยๆปิดลงและเหล่าผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้ายต่างตกตะลึงกับการระเบิดจนไม่สามารถไล่ตามไปได้ ผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณได้รับบาดเจ็บสาหัสและผู้อาวุโสกระดูกปีศาจก็ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นกันวังแห่งเส้นทางชั่วร้ายจึงสูญเสียความสามารถในการไล่ล่าไปชั่วคราว รีบหน่อยก่อนที่พวกเขาจะตามทัน จอมมารเมฆแดงแบกเฉินผิงไว้บนหลังส่วนผู้อาวุโสเพลิงใจถูกศิษย์จากสำนักดินเพลิงแบกไปและทุกคนก็หนีเอาตัวรอดอย่างตื่นตระหนก พวกเขาไม่กล้าใช้ถนนสายหลักจึงต้องเดินทางเข้าไปในภูเขาและป่าไม้แล้วอ้อมไปไกลเพื่อกลับไปยังเมืองเปลวไฟสีแดงฉาน บรรยากาศตลอดการเดินทางนั้นตึงเครียดอย่างมาก กลุ่มที่มาด้วยกันกว่า ยี่สิบ คนตอนนี้เหลือเพียง เก้า คนได้แก่เฉินผิงจอมมารฉีหยุนผู้เฒ่าเหยียนซินฮั่วหลิงเอ๋อเหยียนเหลียวและศิษย์บาดเจ็บอีกสี่คนจากสำนักดินเพลิง คนอื่นๆเสียชีวิตในสงครามหมดแล้ว ฮั่วหลิงเอ๋ออุ้มเฉินผิงที่หมดสติไว้น้ำตาไหลอาบแก้มเธอป้อนยาให้เขาไม่หยุดและใช้พลังอมตะของเธอรักษาเขา เหยียนหลี่ยืนอยู่ด้านข้างสีหน้าของเขาสลับไปมาระหว่างความโกรธและความไม่แน่ใจเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างหลายครั้งแต่เมื่อเห็นสายตาที่เศร้าโศกและระแวงของฮั่วหลิงเอ๋อเขาก็กลืนคำพูดลงไป หลายวันต่อมากลุ่มดังกล่าวก็กลับมาถึงเมืองคริมสันเฟลมในสภาพที่ยุ่งเหยิงและตรงไปยังศาลาเอิร์ธไฟทันที ศาลาไฟแห่งโลกสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เจ้าสำนักฮั่วเฟินเทียนเสด็จออกมาจากที่จำศีลด้วยพระองค์เองพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระธิดาปลอดภัยดีแต่กำลังร้องไห้อย่างควบคุมไม่ได้พระเถระเหียนหอยานซินบาดเจ็บสาหัสและใกล้ตายส่วนศิษย์ของเขาก็ได้รับความสูญเสียอย่างหนักพระองค์จึงทรงพิโรธอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้นพวกสำนักเส้นทางชั่วร้ายรู้ที่อยู่ของคุณได้ยังไงแล้วพวกเขาวางแผนดักโจมตีคุณที่หุบเขาฝังศพได้อย่างแม่นยำขนาดนี้ได้ยังไง เขามองจ้องไปยังผู้รอดชีวิตด้วยสายตาที่ดุดันออร่าอันน่าเกรงขามของเขาในฐานะเซียนอมตะระดับสูงสุดของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทำให้ทั้งห้องโถงสั่นสะเทือน หลังจากได้รับการรักษาพยาบาลฉุกเฉินท่านผู้อาวุโสเหยียนซินก็ฟื้นคืนสติอย่างอ่อนแรงและกล่าวอย่างแผ่วเบาว่าท่านเจ้าสำนักมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลการซุ่มโจมตีของสำนักวิถีชั่วร้ายแม่นยำเกินไปราวกับว่าพวกเขารู้เส้นทางของเรามาตลอด สายตาของฮั่วเฟินเทียนคมกริบราวกับมีดเขากวาดสายตามองทุกคนมีใครไปบอกที่อยู่ของเราให้คนอื่นรู้หรือเปล่า ทุกคนมองหน้ากันและคำถามเดียวกันก็ผุดขึ้นในใจของทุกคน ใช่แล้ววังแห่งเส้นทางชั่วร้ายจะรู้เส้นทางและเวลาเดินทางกลับจากหุบเขาเปลวไฟสีแดงได้อย่างไร ทำไมพวกเขาถึงสร้างแนวหินขนาดใหญ่เช่นนั้นไว้ในหุบเขาฝังศพมังกรล่วงหน้า ต้องมีคนทรยศอยู่ท่ามกลางพวกเราแน่ บทที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ออกไปไม่ได้ ทันใดนั้นเหยียนหลี่ก็ก้าวไปข้างหน้าและคุกเข่าลงข้างหนึ่งท่านเจ้าสำนักศิษย์ผู้นี้เชื่อว่าผู้ทรยศน่าจะอยู่ในกลุ่มทหารรับจ้างเหล่านั้นพวกมันไม่ทราบที่มาและจะทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ยิ่งไปกว่านั้นผู้ที่หนีรอดไปได้ในที่สุดล้วนมาจากสำนักไฟดินของเราทั้งสิ้นยามรักษาการทั้งหมดเสียชีวิตในการต่อสู้ทำให้ไม่มีทางตรวจสอบข้อเท็จจริงได้เลย ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลแต่ฮั่วหลิงเอ๋อเงยหน้าขึ้นมาจ้องมองเหยียนเหลียวอย่างโกรธเคืองพี่เหยียนเหลียวท่านหมายความว่าอย่างไร เฉินผิงก็เป็นทหารรับจ้างเขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคุ้มกันการถอยทัพของเราและเกือบตายในสมรภูมิแล้วตอนนี้ท่านยังมาสงสัยเขาอีกหรือ หอยานหลีรีบกล่าวว่าน้องสาวหลิงเอ๋อท่านเข้าใจผิดข้าพเจ้าไม่สงสัยท่านอาจารย์เฉินเลยพวกเราทุกคนเห็นท่านอาจารย์เฉินเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยพวกเรา แต่ยามคนอื่นๆนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่างเช่นหลินเฟิงและซือเมื่องอใครจะรู้ว่าพวกเขาเป็นสายลับจากสำนักวิถีชั่วร้ายที่จงใจตายในสนามรบเพื่อล้างมลทินให้ตัวเองหรือเปล่า และผู้ฝึกฝนวิชาที่ชื่อฉีหยุนนั้นก็เป็นผู้ฝึกฝนวิชาปีศาจเช่นกันและมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะสมรู้ร่วมคิดกับสำนักวิถีชั่วร้าย หอยานลี่พยายามอย่างสุดกำลังที่จะสาดน้ำสกปรกออกไป แกพวกหลิงเอ๋อตัวสั่นด้วยความโกรธ จอมมารเมฆแดงกล่าวอย่างเย็นชาว่าพวกเจ้าอาจสงสัยว่าข้าเป็นคนทรยศแต่ตอนนี้พวกเจ้าต่างหากที่ควรสงสัยข้ามากที่สุด คุณหมายความว่ายังไงหอยานลี่ขมวดคิ้ว การซุ่มโจมตีโดยสำนักแห่งความชั่วร้ายนั้นแม่นยำมากนี่ไม่ใช่ข้อมูลที่ยามรับจ้างทั่วไปจะได้รับมีเพียงผู้บริหารของสำนักเอิร์ธไฟเท่านั้นที่รู้เส้นทางถอยและ แล้วยังไงล่ะพวกเฟิร์นเทียนถามย้ำ ยิ่งไปกว่านั้นจอมมารเมฆแดงกล่าวอย่างช้าๆระหว่างการต่อสู้ที่หุบเขาฝังศพมังกรข้าสังเกตเห็นรายละเอียดอย่างหนึ่งคือเหล่าผู้ฝึกฝนจากสำนักวิถีชั่วร้ายดูเหมือนจะจงใจหลีกเลี่ยงท่านผู้นำเหยียนหลี่แทบจะไม่พยายามฆ่าเขาเลยและการโจมตีของท่านผู้นำเหยียนหลี่นั้นมักจะช้าลงไปหนึ่งจังหวะ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามราวกับเป็นการแสดงมากกว่า เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนในห้องโถงก็เงียบลงทันที ทุกคนมองไปที่เหยียนเหลียว ใบหน้าของเหยียนหลี่ซีดเพื่อจากนั้นเขาก็เดือดดาลขึ้นมาทันทีไร้สาระหมายความว่ายังไงคุณกำลังบอกว่าผมเป็นคนทรยศหรือผมเหยียนหลี่จงรักภักดีต่อสำนักดินเพลิงอย่างที่สุดคุณกล้าดียังไงมาใส่ร้ายผม ท่านเจ้าสำนักโปรดใช้สติปัญญาด้วยข้าเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องน้องสาวหลิงเอ๋อและได้รับบาดเจ็บในนั้นฉีหยุนกำลังพยายามสร้างความแตกแยกและแก้ตัวให้ตัวเองอย่างชัดเจน พวกหลิงเอ๋อเองก็ตกตะลึงเช่นกัน ในเวลานั้นเธอสนใจแต่เฉินผิงและพ่อของเธอเท่านั้นและไม่ได้สังเกตพฤติกรรมของเหยียนเหลียวเลย ดวงตาของฮั่วเฟินเทียนจ้องมองไปที่เหยียนหลี่อย่างลึกซึ้งจากนั้นก็มองไปที่เฉินผิงที่หมดสติอยู่และกล่าวอย่างช้าๆว่าข้าจะสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตนเองจนกว่าความจริงจะปรากฏออกมาไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ออกจากศาลาธาตุไฟเพื่อทำการสืบสวน เหยียนลี่กลับไปพักฟื้นเธอหลิงเอ๋ออยู่ที่นี่แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังอีกครั้ง ส่วนคนอื่นๆกลับไปพักผ่อนได้เลย ทุกคนตอบว่าใช่ หอยานหลี่จ้องมองจอมมารเมฆแดงอย่างดุร้ายจากนั้นก็หันหลังเดินจากไปดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น จอมมารเมฆแดงแบกเฉินผิงไว้บนหลังและพาศิษย์ของตนไปยังห้องที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง หลังจากปิดประตูแล้วจอมมารเมฆแดงก็สร้างกำแพงกันเสียงขึ้นมามองไปยังเฉินผิงที่หมดสติอยู่เขาก็ถอนหายใจเด็กน้อยคราวนี้เจ้าทำพลาดอย่างแรงแล้วเจ้าบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ จอมมารเมฆแดงรู้สึกสงสารเฉินผิงมากเพราะสุดท้ายแล้วเฉินผิงก็เข้ามาที่สำนักไฟดินเพื่อตัวของเขาเอง ฉีหยุนหยิบยาเม็ดรักษาบาดแผลล้ำค่าออกมาหลายเม็ดป้อนให้เฉินผิงแล้วใช้พลังภายในของตนเองรักษาเขา เฉินผิงได้รับบาดเจ็บสาหัสมากร่างกายของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและเส้นลมปราณถูกตัดขาดในหอลายจุด หากไม่ใช่เพราะรากฐานที่มั่นคงและสายเลือดมังกรทองที่คอยค้ำจุนเขาเขาคงตายไปนานแล้ว เฉินผิงหมดสติไปสามวันสามคืน เมื่อเขาลืมตาขึ้นช้าๆจอมมารเมฆแดงก็ยังคงอยู่เคียงข้างเขา เจ้าตื่นแล้วเหรอจอมมารเมฆแดงถอนหายใจโล่งอกเมื่อเห็นเฉินผิงตื่นเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง เฉินผิงอยากจะพูดแต่เขากลับรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงไปทั่วทั้งตัวคอแห้งผากและพูดอะไรไม่ออก อย่าขยับคุณบาดเจ็บสาหัส จอมมารเมฆแดงช่วยพยุงเขาให้นั่งและป้อนน้ำให้เรากลับมาถึงศาลาไฟดินแล้วและปลอดภัยแล้วในตอนนี้แต่ ท่านผู้อาวุโสผมหมดสติไปนานแค่ไหนแล้วครับเฉินผิงจิบน้ำไปสองสามอึกแล้วถามว่าผ่านมาแล้วสามวันสามคืนจอมมารเมฆแดงกล่าว นานขนาดนั้นเลยเหรอเฉินผิงขมวดคิ้วไม่เราต้องออกจากศาลาไฟดินและหาที่เงียบสงบเพื่อพักฟื้น เฉินผิงวางแผนที่จะออกจากศาลาเพลิงดินและหาที่พักฟื้นภายในหอปราบปีศาจ วิธีนี้ช่วยประหยัดเวลาได้ สามวันสามคืนซึ่งเทียบเท่ากับหนึ่งปีในหอคอยปราบปีศาจ บาดแผลของเขาหายดีไปนานแล้ว อย่างไรก็ตามในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเฉินผิงจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยหลายเดือนกว่าจะฟื้นตัว เราไปไม่ได้หัวหน้าศาลาเพลิงดินบอกว่าไม่มีใครสามารถออกจากศาลาเพลิงดินได้จนกว่าจะจับตัวคนทรยศได้ จอมมารเมฆแดงเปิดเผยว่าฮั่วเฟินเทียนสงสัยว่ามีคนทรยศอยู่ภายใน เฉินผิงขมวดคิ้วเล็กน้อยและพยักหน้ามันแปลกมากจริงๆหอวิถีชั่วร้ายรู้ได้อย่างไรว่าเราจะถอยทัพจากที่ไหนหลังจากเก็บหญ้าวิญญาณเพลิง ถ้าเราสองคนไปตอนนี้มันจะยิ่งทำให้เราดูเหมือนคนผิดถึงแม้เราจะไม่ใช่คนทรยศแต่เราก็จะกลายเป็นคนทรยศอยู่ดีจอมมารเมฆแดงกล่าวอย่างหมดหวัง เฉินผิงนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เมื่อรู้สึกว่าพลังอมตะของตนใกล้หมดสิ้นและเส้นลมปราณแตกสลายเขาจึงยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่าถ้าข้าอยู่ที่ศาลาธาตุไฟและดินต่อไปบาดแผลของข้าคงไม่หายภายในไม่กี่เดือนหรอกสองสามเดือน จอมมารเมฆแดงขมวดคิ้วสำนักวิถีชั่วร้ายคงไม่ให้เวลาเรามากนักหรอกถึงแม้ผู้อาวุโสโลหิตวิญญาณจะบาดเจ็บสาหัสแต่สำนักวิถีชั่วร้ายนั้นทรงพลังและจะมีคนแข็งแกร่งกว่ามาตามล่าเราในไม่ช้า ฉันรู้ดวงตาของเฉินผิงลึกซึ้งดังนั้นเราจึงต้องหาทางฟื้นตัวให้เร็วที่สุด ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่หน้าประตู บทที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ดินแดนต้องห้าม ใครจอมมารเมฆแดงลุกขึ้นยืนอย่างระแวง ฉันเองฮั่วหลิงเอ๋อเสียงผู้หญิงใสๆดังมาจากนอกประตูเจือด้วยความเหนื่อยล้าและกังวล จอมมารเมฆแดงเปิดประตูออกและฮั่วหลิงเอ๋อยืนอยู่ข้างนอกถือจานหยกอยู่ บนจานหยกมีขวดหยกอันงดงามหลายขวดและผลไม้ศักดิ์สิทธิ์สีแดงสดจำนวนหนึ่ง เมื่อเธอเห็นว่าเฉินผิงลุกขึ้นนั่งแล้วดวงตาของเธอก็เปล่งประกายด้วยความประหลาดใจเฉินผิงเธอตื่นแล้ว ฮั่วหลิงเอ๋อรีบเข้ามาในห้องวางจานหยกบนโต๊ะแล้วตรวจดูเฉินผิงอย่างละเอียดท่านรู้สึกอย่างไรบ้างยังเจ็บอยู่ไหมข้าได้นำยาบำรุงที่ดีที่สุดจากสำนักดินไฟมาให้คือยาเม็ดเพลิงแดงเก้าวัฏจักรและผลไม้วิญญาณดินไฟซึ่งช่วยฟื้นฟูพลังปราณและเลือดได้เป็นอย่างดี เมื่อเห็นดวงตาบวมและใบหน้าซูบผอมเล็กน้อยของฮั่วหลิงเอ๋อเฉินผิงก็รู้สึกอบอุ่นใจขอบคุณเจ้าหญิงแม้บาดเจ็บสาหัสแต่ข้าก็ยังพอทนได้ ไม่ต้องสนใจเจ้าหญิงหรอกเรียกฉันว่าหลิงเอ๋อก็พอ ฮั่วหลิงเอ๋อเม้มริมฝีปากเฉินผิงขอบคุณอีกครั้งนะคะถ้าไม่ใช่เพราะคุณพวกเราคงไม่ได้กลับมากันหมดเลย หลินเฟิงซือเมื่องอและคนอื่นๆตายกันหมดแล้วและศิษย์ร่วมสำนักจากสำนักดินเพลิงอีกมากมายทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองที่ยืนกรานจะไปกับพวกเขา เมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วหลิงเอ๋อเฉินผิงก็รู้สึกงุนงงไปชั่วขณะและเขาก็นึกถึงกูหลิงเอ๋อขึ้นมาทันที จากนั้นภาพของผู้หญิงก็แอบวบเข้ามาในความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามความรู้สึกนั้นเป็นเพียงชั่วครู่เพราะเฉินผิงรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดถึงเรื่องความรักและความโรแมนติก เจ้าหญิงไม่ต้องโทษตัวเองหรอกค่ะ เฉินผิงยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าสำนักวิถีชั่วร้ายวางแผนเรื่องนี้ไว้แล้วแม้ท่านจะไม่ไปพวกเขาก็จะหาโอกาสอื่นโจมตีอยู่ดีภารกิจเร่งด่วนที่สุดคือการตามมาหาผู้ทรยศและแก้แค้นให้ผู้ตาย ฮั่วหลิงเอ๋อพยักหน้าอย่างหนักแน่นพลางเช็ดน้ำตาพ่อกำลังสืบสวนอย่างเต็มที่แต่พี่ชายเหยียนเหลียวเขา เธอลังเลที่จะพูดเห็นได้ชัดว่าเธอยังคงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเหยียนเหลียวแต่ก็ไม่อยากเชื่อ เฉินผิงเหลือบมองเธอแล้วเปลี่ยนเรื่อง เจ้าหญิงข้ามีเรื่องจะขอร้องท่าน บอกมาเลย ถ้าทำได้ฉันจะช่วยแน่นอนฮั่วหลิงเอ๋อกล่าวทันที ฉันต้องการสถานที่เงียบสงบอย่างแท้จริง เพื่อที่ฉันจะได้พักฟื้นโดยไม่มีใครรบกวน เฉินผิงกล่าวอย่างช้าๆ ถึงแม้ที่นี่จะปลอดภัยแต่การที่มีผู้คนสัญจรไปมาตลอดเวลานั้นไม่เอื้อต่อการฟื้นฟู ยิ่งกว่านั้น ผมมีวิชาลับบางอย่างที่ผมไม่สามารถใช้ต่อหน้าคนนอกได้ ฮั่วหลิงเอ๋อตกตะลึงไปครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็เข้าใจ เฉินผิงมีสายเลือดมังกรทองและเก็บงำความลับมากมาย จึงต้องการสถานที่ที่เงียบสงบ เธอกัดริมฝีปากและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นดวงตาของเธอก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที มีที่แห่งหนึ่ง มันคือเขตหวงห้ามของสำนักธาตุไฟและดิน ไม่มีใครนอกจากท่านพ่อและผู้อาวุโสหลักอีกไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ ฉันจะพาคุณไปที่นั่น พื้นที่หวงห้าม จอมมารเมฆแดงขมวดคิ้ว นี่มัน เหมาะสมหรือเปล่า ถ้าเจ้าสำนักรู้เข้าเขาอาจจะโทษเจ้าหญิงก็ได้ ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นอีกต่อไปแล้ว ฮั่วหลิงเอ๋อกล่าวอย่างหนักแน่นว่าเฉินผิงช่วยชีวิตพวกเราไว้และต่อให้พ่อรู้ก็คงไม่พูดอะไรหรอก นอกจากนี้เขตหวงห้ามก็เงียบสงบและร้างผู้คนตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการพักฟื้นเป็นอย่างยิ่ง เฉินผิงและจอมมารเมฆแดงสบตากันและพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นเราคงต้องรบกวนท่านเจ้าหญิงแล้วล่ะ อย่ารอช้าเลยไปกันเถอะ ฮั่วหลิงเอ๋อมองออกไปนอกหน้าต่าง ตอนนี้ดึกแล้วยามเลยหย่อนยานลงฉันคุ้นเคยกับเส้นทางลาดตระเวนในเขตหวงห้ามดี เลยหลบเลี่ยงทุกคนได้ นางหยิบเสื้อคลุมสีดำออกมาแล้วยื่นให้เฉินผิงพลางกล่าวว่าสวมเสื้อคลุมนี้ไว้มันจะช่วยปกปิดตัวตนของคุณ ทั้งสามคนออกจากห้องไปอย่างเงียบๆโดยมีฮั่วหลิงเอ๋อเป็นผู้นำทางฝ่าด่านยามหลายชั้นของศาลาไฟดินและมุ่งหน้าลึกเข้าไปในภูเขาด้านหลัง ด้านหลังศาลาเอิร์ธไฟคือเทือกเขาสีแดงฉานที่ปกคลุมไปด้วยข้อจำกัดต่างๆ ยิ่งลงลึกไปเท่าไรอุณหภูมิก็ยิ่งสูงขึ้นและอากาศก็จะยิ่งอบอวลไปด้วยพลังงานทางจิตวิญญาณที่มีคุณสมบัติของไฟบริสุทธิ์ บางครั้งอาจพบผลึกสีแดงเข้มโผล่ขึ้นมาบนภูเขาเปล่งประกายเรืองรองอบอุ่น ทางเข้าสู่เขตหวงห้ามอยู่ข้างหน้าแล้ว ฮั่วหลิงเอ๋อชี้ไปยังกำแพงภูเขาที่ดูเหมือนธรรมดาเบื้องหน้าที่นี่มีการตั้งอาเรภาพลวงตาและรูปแบบการป้องกันหลายชั้นมีเพียงสมาชิกหลักของสำนักดินไฟเท่านั้นที่รู้วิธีเข้าไป เธอร่ายคาถาและท่องมนต์อักษรรุนสีแดงฉานพุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเธอผสานรวมเข้ากับกำแพงภูเขา ผนังภูเขาเป็นลอนคลื่นราวกับผิวน้ำเผยให้เห็นทางเข้าถ้ำลึก ภายในทางเข้าถ้ำมีบันไดหินทอดลงไปด้านล่างโดยมีผลึกสีแดงเรืองแสงฝังอยู่ในผนังหินทั้งสองด้านส่องสว่างเพียงริบหรี่นำทางไปข้างหน้า ตามมาฮั่วหลิงเอ๋อก้าวเข้าไปก่อน เฉินผิงและจอมมารเมฆแดงตามมาติดๆหลังจากเข้าไปในถ้ำแล้วผาหินด้านหลังเราก็ปิดลงอีกครั้งทำให้เราถูกตัดขาดจากเสียงภายนอกทั้งหมด ถ้ำนั้นเงียบผิดปกติมีเพียงเสียงฝีเท้าของคนสามคนดังก้องอยู่ภายใน บันไดหินทอดยาวลงไปด้านล่างและอุณหภูมิก็สูงขึ้นเรื่อยๆขณะที่คุณเดินลงไปหลังจากเดินไปได้ประมาณสิบห้านาทีทิวทัศน์ก็เปิดกว้างออกสู่เบื้องหน้าอย่างกระทันหัน นี่คือถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่สูงประมาณสามสิบฟุตและมีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งร้อยฟุต ใจกลางถ้ำมีแอ่งลาวาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางสิบจางประมาณสามสิบสามเมตรลาวาสีแดงฉานในแอ่งไหลเอื่อยๆปล่อยอุณหภูมิสูงที่น่าสะพรึงกลัวและพลังงานธาตุไฟบริสุทธิ์ออกมา บริเวณรอบแอ่งลาวามีสมุนไพรและยาที่มีสรรพคุณทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับไฟหายากบางชนิดเจริญเติบโตอยู่ซึ่งบางชนิดมีอายุหลายพันปี ผนังถ้ำประดับประดาด้วยผลึกสีแดงเข้มจำนวนนับไม่ถ้วนทำให้ถ้ำทั้งหลังดูเป็นสีแดงเข้ม นี่คือเขตหวงห้ามของศาลาเอิร์ธไฟหรือหัวใจแห่งเอิร์ธไฟ ฮั่วหลิงเอ๋ออธิบายว่าว่ากันว่าบรรพบุรุษของศาลาไฟโลกได้บรรลุธรรมวิถีแห่งไฟอันยิ่งใหญ่ณที่แห่งนี้และก่อตั้งศาลาไฟโลกขึ้นพลังปราณแห่งไฟที่นี่มีความเข้มข้นมากกว่าโลกภายนอกถึงร้อยเท่าซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนวิชาธาตุไฟ เธอหยุดพูดไปครู่หนึ่งด้วยความรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่ว่าอุณหภูมิที่นี่สูงเกินไปผู้ฝึกฝนทั่วไปอยู่ได้ไม่นานหรอกเฉินผิงบาดแผลของคุณยังไม่หายดีคุณรับมือไหวไหม เฉินผิงสัมผัสได้ถึงพลังปราณเพลิงอันเข้มข้นในอากาศพลังอมตะอันวุ่นวายของเขาไหลเวียนเองโดยอัตโนมัติเปลี่ยนพลังปราณนี้ให้กลายเป็นพลังอมตะบริสุทธิ์เพื่อบำรุงเส้นลมปราณที่เสียหายของเขา ที่นี่ดีมากเหมาะกับฉันสุดๆเฉินผิงพยักหน้าขอบคุณครับเจ้าหญิง ฉันบอกให้คุณเรียกฉันว่าหลิงเอ๋อไปแล้วนี่นา ฮั่วหลิงเอ๋อโบกมือถ้าอย่างนั้นเจ้าก็พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ไปก่อนก็ได้ฉันจะส่งยาและอาหารไปให้เป็นประจำส่วนเรื่องพ่อตอนนี้ฉันจะเก็บเป็นความลับไว้ก่อนเราค่อยคุยกันหลังจากที่เจ้าหายดีแล้ว ฉันจะจดจำความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหญิงไว้เสมอ เฉินผิงยกมือประสานกันอย่างเคร่งขรึมในท่าอียกกำปั้นขึ้นเพื่อแสดงความเคารพ ฮั่วหลิงเอ๋อหน้าแดงและกระซิบว่างั้นคุณควรดูแลบาดแผลให้ดีฉันจะกลับแล้วพรุ่งนี้จะมาพบคุณอีกครั้ง หลังจากพูดจบเธอก็หันหลังและจากไปร่างของเธอหายไปที่ปลายบันไดหิน